ไปดูเลยดีกว่านะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ ก็เป็นเพลงนะคะ แม่ของแผ่นดินค่ะ อย่างที่บอกไปก็เป็นเพลงที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระราชินีของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงอยู่ในราชวงศ์นี้นะคะ แล้วก็เป็นเพลงถวายเนื่องในโอกาสวันแม่นะคะ
อืม
วันที่ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
โดยช่อง 5 ร่วมกับศิลปินจากค่ายแกรมมี่แล้วก็ Exact Scenario เนี่ยแหละ
Exact
อืม
ค่ะ ก็นอกจากที่เห็นในรวมเมื่อวานนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายคนที่คิวไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้มาร้องรวมนะคะแต่ก็มีลายเดี่ยวไม่
ค่ะ
แจม
ว่าจะเป็น
อ๋อ
พี่รุจตูมตามนะคะรวมทั้งคนอื่นด้วย
น้องพินต้าได้ร้องไหมพิน
ค่ะ
โนวิต้าก็มาด้วย
ต้า ไม่น่าพลาดอ่ะเนาะเป็น
อ๋อแต่
อืม
หนึ่งในรายชื่อแล้วแหละ
รายชื่ออ่ะ
ใช่นะคะก็เตรียมรอฟังกันได้นะคะ รวมทั้งมิวสิกวิดีโอสวยๆ
ค่ะ
ในวันที่ 6 สิงหาคมนะคะ
ก็คือ on air
ฉายทางช่อง 5 นะคะ เป็นวันแรกค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเดือนหน้าเป็นเดือนแห่งวันแม่ด้วยยังไงก็อย่าลืมรักคุณแม่เยอะๆด้วยละกันนะคะ
ค่ะ อ่า จ้ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปดูภาพบรรยากาศเนี่ยการร้องเพลงทั้งหมดนะคะ ไปฟังสัมภาษณ์รวม
อ่า
นะคะ ได้ดูหน้าน้องสิงโตแน่นอนนะคะ รวมทั้งไปดูกันกับโตโน่ละกัน
จ้
อ่า
คู่กันก่อน
า
เอ
เลย
แซ่บอ่ะ
สุดสัปดาห์นี่แหละเมาส์มอยสุดสัปดาห์นู่นนั่นนี่
อ
เนาะ
แล้วโอ้ต้องฟังนะคะ
เออ
เพราะว่าไม่มีที่ไหนจะหาได้เท่าที่นี่แล้ว
คือพี่โน่เห็นเยอะแล้วไงแต่น้องกันแบบนานๆทีจะแบบเห็นแบบกล้ามเกิ้มงี้
ค่ะ ใช่นานๆทีเนาะเออ
อยากให้ดูศึก 12 ราศีจริงๆ
ค่ะ
เออรสใช่ไหมพี่แจ๊
นะคะ
เจ้าชูตัวพ่อ
คแซ่บสุด
ก็คือนางโดดเด่นมากนะคะแฟนคลับนางแน่นมากนะคะ
เออ
แล้วก็คนก็แซวเต็มหมดไม่ว่าจะเป็นแบบว่าราศีใดเจ้าชู้
เออ
ค่ะ
ขั้นเทพ
เออ
เออ
แต่นางเจ้าชู้จริงนะคะ
ก็โดน
จ้า
หรอ
ต้องไม่ดูว่า
เออ
แต่ว่าตอนนี้เราไปดูภาพบรรยากาศทั้งหมดสัมภาษณ์รวมแล้วก็กันกับโน่นะคะเผื่อใคร
ค่ะ
จ้ะ
จะไปโรงเรียนก่อนนะคะ ส่วน
อืม
กันเดี๋ยวโตโน่เดี๋ยวอะไรยังมีอยู่นะคะ แต่สิงโตต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ
เห็นไหม เอาใจกันสุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
อ่ะไปดูเลยค่ะ
ไปชมค่ะ
และเพลง
ข้างหลังไหม
เป๊กครับเป๊กลองยืนเสื้อเป๊กเอาเสื้อปิดข้างล่าง
ชัดลวงทิมหัวเขาเนี่ย
ไอ้ลองไอ้ดึงเสื้อปิดข้างช่องล่างได้ไหม มันเห็นเสื้อขาวอ่ะ
อีกมุมนึง
ดูเสื้อนี่ด้วยนะ
สี่ครับ
และเพลง ครับ
ครับขออีกทีครับ
เป็นไงบ้างครับเพิ่มแก้อะไรไหมครับ
ครับจอดับครับจอดับด้านหลังครับ ครับจอดับ
จอสี่ดับครับ โอเคครับ
ไม่ค่ะหมายถึงว่าเราเรียงแล้วเราก็เอาไปวงกลมเมื่อกี้ที่ปัด เขียนให้ดู
เรียงก่อนนะครับเดี๋ยวแต่
เอาเรียงแล้วเดี๋ยวค่อยหมุนเอาพี่จานเรียงลำดับ
ครับ เรียงครับ น่ารักมาก
น่ารักครับ
เดี๋ยวจัดลำดับก่อนนะคะเดี๋ยวจัดทีเดียวเลยจ้า ด้านตัวเล็ก
ครึ่งวงกลมหน้าก่อน ถามพี่จอยพร้อมไหมพี่ จอพร้อมไหมครับ เพลงพร้อมไหมครับ
เพลง
ครับจอ
ออฟจอมันไม่ใช่อ่ะซ้ายมือมันต้องไปเสื้อเหลืองหมดแล้วอะค่ะทุกจอต้องไปเสื้อเหลืองหมด
สำหรับเพลงนี้นะคะแม่ของคนไทยก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสที่ครบรอบพระชนมพรรษา 80 พรรษานะคะความหมายของเพลงนี้ก็หมายถึง สมเด็จพระนางเจ้าซึ่งทรงเป็น แม่ของแผ่นดินและเป็นราชินีที่คู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดที่ท่านทรงงานแล้วก็ทรงเหน็ดเหนื่อยมาตลอดนะคะค่ะ
ถามความรู้สึกพี่ตู่มางครับที่ได้มาร่วมร้องเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เวลาร้องเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าทุกบรรทัดเนี่ยทุกบรรทัดที่เนื้อเพลงนี้นะคะพูดถึงก็หมายถึงพระองค์ท่านที่ ทรงเสียสละงานจริงๆแล้วก็ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินและเรารู้สึกว่าเราโชคดีเหลือเกินที่เราได้มี พระองค์ท่านเป็น แม่เป็นควีนที่ทรงเสียสละแล้วก็ทรงเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับแล้วพี่บี้ล่ะพี่บี้เป็นไงบ้าง
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่มีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงนี้นะครับแม่ของคนไทยนะแล้วก็วันนี้ได้มาร้องแล้วก็ได้มาเห็นภาพนะครับพระราชกรณียกิจที่ท่านทำที่ฉายอยู่ด้านหลังนะฮะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักแม่มากขึ้นแล้วก็บางพระราชกรณียกิจเนี่ยที่เราไม่เคยทราบเราก็เพิ่งมาทราบจากภาพที่ได้เห็นเหมือนกันครับ
ส่วนตัวพี่นัทเอง
ค่ะก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรตินะคะแล้วก็รู้สึกว่าท่านทรงงานหนักเหลือเกินนะคะเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่าเพลงนี้ถ่ายทอดออกมาเพื่อให้คนไทยทุกคนนะคะได้ตอบสนองนะคะคุณที่ท่านได้ทำให้กับแผ่นดินของเรานะคะแล้วเราในฐานะที่เป็นลูกของท่านนะคะก็เหมือนเป็นลูกที่ อยากจะตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะคะด้วยบทเพลงเหล่านี้นะคะรวมกันทุกๆคนค่ะ
ค่ะ
แล้วบรรยากาศการถ่ายทำนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ อบอุ่นสนุกสนานหรือว่าต้องยากต้องฝึกฝนยังไงบ้าง
ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาเจอกันเยอะนะครับก็รู้สึกดีซึ่งผมเชื่อว่าทุกคน ที่ไม่ได้พูดวันนี้ก็คงจะภูมิใจกับวันนี้เพราะคนเยอะมากพูดไม่ครบจริงๆนะครับ ก็เราเห็นพระองค์ท่านเดินเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอด แล้วก็ทรงงานหนักจริงๆก็ ในหลวงเป็นเสาหลักพระราชินีก็เป็น สิ่งเครื่องมือที่สำคัญ
ค่ะ
ใช่ทำให้พระองค์ท่าน ทรงงานหนักได้ขนาดนี้จริง ๆ ก็วันนี้ภูมิใจครับที่ทุกคนเป็นส่วนร่วมแม้กระผมเองแล้วก็ทุกคนวันนี้
ค่ะ
นะครับ
การครับMV แล้วก็เพลงที่ฟังกันยังไงเมื่อไหร่ครับ
ครับผมก็สำหรับมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมแม่ของคนไทยนะฮะก็จะ on air วันแรกวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ ใกล้ถึงวันแม่แล้วด้วยนะครับอยากให้ทุกๆคนได้ รักคุณแม่มากๆครับผมแล้วก็ฝากนะครับผมมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมแม่ของคนไทยไปด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้อง Mutmee
ค่ะ
เราสัมภาษณ์พระเอกคู่กันไปแล้ว
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้มาร้องเพลง
โหดีใจแล้วว่าเป็นเกียรติภูมิใจมากๆ เพราะว่าเรามีโอกาสได้ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดิน
ค่ะ
ร่วมกับศิลปินของแกรมมี่แล้วก็เอ็กแซกแล้วตอนนี้ก็มีโอกาสได้ร้องเพลงของแม่ของคนไทยด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นการถวายงานด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนเราเรียกว่าคือครบ 80 พรรษาเราจะถวายนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเรา สิ่งที่ท่านได้ทำมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระราชกรณียกิจเวอร์เวอร์ รัวแล้วค่ะขอใหม่ค่ะพี่ตัดให้หน่อยค่ะ <laughs> พระราชกรณียกิจนะคะแล้วก็ท่านจะ คอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดใช่เป็นแม่ของคนไทยที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจ
ค่ะใกล้วันแม่แล้วน้อง
ค่ะ
Mutmee สนิทกับคุณแม่มากนี่ค่ะ
สนิทมากคุณแม่เหมือนเป็นเพื่อนเลยค่ะก็ใกล้แล้วก็ปีที่แล้วก็มีแบบวาดรูปให้ปีนี้เดี๋ยวเราก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าเราจะทำอะไรให้คุณแม่ดีแต่จริงๆแล้วเป็นเด็กดีให้คุณแม่ทุกวันทุกคนน่ะ
ค่ะถามถึงลูกพี่ลูกน้องบ้างคืนวันหลายคนพูดถึงฉากร้องไห้บ้างเป็นไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นแบบมีดราม่าเข้ามาด้วยเพราะว่าในลูกพี่ลูกน้องเนี่ยคือจะเป็นเรื่องของลูกพี่ลูกน้องสองคนอยู่แล้วแล้วก็มีน้องออมอีกคนนึงใช่ไหมคะก็จะเป็นในเรื่องของสามคนส่วนใหญ่แต่ว่าของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นสาวข้างบ้านก็จะมามีในเรื่องของมาติวหนังสือให้น้องออมบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่ว่าซีนเมื่อวานจะเป็นในเรื่องที่ว่าเราไปคิดว่าพ่อเรามีเมียน้อยใช่คิดว่าน้ำหมใช่แล้วก็เครียดแล้วก็พอเรามารู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่พ่อเนี่ยใช้หนี้เขาเพราะว่าเขาส่งเราไปเรียนเมืองนอกเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห ความรักของพ่อยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะเป็นดราม่าซี
เป็นดราม่าซีนเหมือนเราแบบจะมาเป็นตัวเบรกนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นตลกตลกทุกคนก็ฮากันอยู่แล้ว
เป็นไงคะสองพระเอกน่ะอ๋อ
ค่ะ ดีค่ะสนุกมากเพราะว่าทั้งสองคนเขามีมุกมีอะไรที่เล่นสดๆกันสนุกอยู่แล้วเราก็กำลังเรียนรู้ตามเขาไปอยู่ค่ะ
ก็สู้ไหวเนาะ
สู้ค่ะแล้วบีก็สู้ก็ตามๆกันเพราะว่าทุกคนก็แบบเป็นกำลังใจให้เรื่องแรกด้วยก็ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แจ็คตัดให้ด้วยนะเมื่อกี้
ได้เขาตัดต้องตัดอยู่แล้ว
ก่อนที่มึงจะตัดก้อน Mutmee ว่ามึงตัดก้อน
ต้องตัดอยู่แล้วล่ะ
ไม่ไหวนะนี่ตอนเคี้ยวฝรั่งอ่ะ เดี๋ยวผู้บริหาร